อาจจะดูแปลกตาจากมาดผู้จัดเข้มๆไปสักหน่อยนะคะสำหรับสาวจ๋ายศสินีค่ะที่ไปโชว์กายกรรมผาดโผนแนวใหม่กับเทรนเนอร์คู่ขาครูเล้งก็อตทาเลนต์ไปเมื่อวันก่อนค่ะล่าสุดเจ้าตัวก็เผยว่านอกจากการออกกำลังกายแล้วนะคะก็ยังทุ่มเทไปให้กับงานละครที่กำลังถ่ายทำในตอนนี้จึงทำให้ยังไม่มีโซ่ทองคล้องใจกับเขาสักทีค่ะโดยงานนี้นะคะเจ้าตัวก็ยังแอบแก้ตัวให้กับน้องชายเจ็ทณัฐพงศ์ว่าตอนนี้ยังโสดสนิทอีกด้วยล่ะค่ะ
เอาว่าที่เป็นข่าวไม่ถูกสักคน ตอนนี้คือเอาไปพี่พูดจริงๆนะคือเจ็ทเนี่ยเป็นเด็กที่มีแฟนมาตลอด ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เจ็ทได้ใช้ชีวิตโสดจริงๆ แล้วเขาก็อยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่เปิ้ลขี่มอเตอร์ไซค์ถ้ายังไม่จริงจังยังไม่เป็นตัวเป็นตนเขาจะไม่แนะนำเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่เร่ง แต่ถ้าเขาแนะนำเดี๋ยวพี่บอก คือถ้าตัดสินใจว่าจะมีคงต้องมีแล้วค่ะ ช้ากว่านี้คงไม่ไหว ยังคุมอยู่ค่ะ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวมิถุนาไปถ่ายละครอเมริกาพี่ต้องวิ่งกระหน่ำเลย เดี๋ยวขอหมดล็อตนี้แล้วถ้าเผื่อได้ทำละครในห้างสบายๆอาจจะคิดใหม่อีกที